ขี่ไปนะครับ ความเร็วมันไม่ขึ้นนะครับผมมันก็จะอยู่แค่ศูนย์ นี่ครับนี่ เห็นไหมครับมันขาดนะครับผมนี่ถอด4แฉก2ตัวนะครับผมนี่ แล้วก็นี่ครับตัวข้าง ล่างฝั่งซ้าย1ตัว ฝั่งขวา1ตัวนะครับนี่ มีน็อต5ตัวนะครับตั้งแต่คอบน1 2 3 4 5ถอดออกให้หมดนะครับ2ฝั่งนะครับเหมือนกัน นี่ครับ5ตัวอ่ะโอเคปั๊บนี่ดึงออกมาเลยนี่ครับ จะมีเกลียวด้านล่างนะครับนี่ แล้วเราก็จะมาถอดไอ้เจ้านี้นะครับนี่ คอซ้าย1ตัว แล้วก็ตัวขวา1ตัวนะครับนี่ครับน็อตนี่มันติด แต่ นี่ครับนี่ครับ เบี่ยงนิดนึงดึงออกคลายนิดเดียวแล้วก็หมุนออกมาเลยนี่ออกมาเลยครับแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมช่องโอสายลุยนะครับวันนี้ก็จะมา ดูไอแมงกะไซที่ใช้งานทุกวันนะครับผมนี่ครับ นี่ครับสายไม้อยู่หน้าล้อรถฝั่งขวานะครับ เรือนไม้เวลาเราขี่ไปไอเข็มไม้มันไม่ขึ้นนะครับมันนิ่งนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสายเรือนไม้นะครับ มันขาดในนะครับผมอันนี้ผมเช็คเรียบร้อยแล้วว่ามันขาดด้านในนะครับ นี่ครับผมซื้อมาเรียบร้อยนะครับสายเรือนใหม่นี่ของใหม่ ของ Honda นะครับนี่ ก็100 กว่าบาทนะครับผมมา นี่ ก็เดี๋ยวเราจะมาลื้อนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็วิธีการเช็คยังไงนะครับ โอเคไปเลยครับผมไปติดตามกันเลยนะครับ นี่นะครับผมรถ honda scoopy i ตัวเก่านะครับ ก็นี่ครับเข็มเรือนไม้มันไม่ขึ้น นี่ครับนี่ เวลาขี่ไปนะครับความเร็วมันไม่ขึ้นนะครับผมมันก็จะอยู่แค่ศูนย์ นะครับนี่ มันจะอยู่แค่ศูนย์นะครับก็เดี๋ยวเราจะมา ดูครับว่าเราจะเช็คยังไงนะครับผม ก็บางมันเกิดได้หลายสาเหตุนะครับผมบางทีไอเรือนตัวนี้ก็พัง นะครับ นี่ครับบางทีไอ้เจ้าสายตัวนี้ครับนี่ สายเรือนไม้ฝั่งขวาบางทีมันก็ขาดในนะครับ แล้วบางทีก็กระปุกเรือนไม้นี่ครับกระปุกเรือนไม้มันจะอยู่ฝั่งขวาของหน้ารถบางทีตัวนี้ก็พังนะครับเกิดไล่ดะ มันเกิดได้หลายสาเหตุนะครับผมก็สาเหตุเบื้องต้นแรกๆที่เราจะเช็คได้นะครับผมก็คือถอดสายเรือนไม้ตัวนี้มาเช็คก่อนนะครับอันดับแรกนะครับผม ดูตัวง่ายก่อนนะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดกันเลยเช็คยังไงนะครับ นี่ ก็นี่ครับ เอาไขควงแบนนะครับผม มันเป็นติ่งนะครับกดลงไปนี่ครับ นี่ครับ กดลงไปเลยครับแล้วก็ดันออกมา กดแล้วก็เอามือดึงออกมานี่ครับ นี่ครับดันออกมาครับนี่ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ก่อน คือตอนเทสก็คือเนี่ยลองหมุนตัวนี้ครับนี่ มือหนึ่งหมุนด้านล่างนะครับมันจะอยู่ด้านล่างนะครับนี่ หมุนด้านล่างแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านบนนะครับนี่ผมจะหมุนด้านล่างนะครับนี่ เห็นไหมครับ ก็คือหมุนแล้วเข็มไมล์มันไม่กระดิกแสดงว่าสายเรือนไมล์ขาดนะครับ หรือมันเกิดสนิมนั่นเองนะครับผมนี่ ไม่กระดิกนะครับแสดงว่าสายพังนะครับผม ก็นี่ครับอ่ะ อีกวิธีหนึ่งนี่ มันไม่ขึ้นก็ลองดึงออกมาครับ ถ้าสายมันยาวมีหัวท้ายเหมือนกันก็แสดงว่าไม่ขาดแต่ถ้าดึงออกมาปื๊ด นี่ครับนี่ เห็นไหมครับมันขาดนะครับผมนี่ สายขาดนะครับเปลี่ยนสายอย่างเดียวนี่ครับนี่ลักษณะสายขาด สายมันยาวครับแต่ดึงออกมามันได้สั้นๆ ก็โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปรื้อนะครับผมนี่ ว่ารื้อตัวไหนบ้างนะครับ มันจะมีหน้ารถแบบนี้นะครับมีน็อต4แฉก2ตัวนะครับ ถอด4แฉก2ตัวนะครับผมนี่ แล้วก็นี่ครับตัวข้าง ล่างฝั่งซ้าย1ตัว ฝั่งขวา1ตัวนะครับนี่ แล้วก็นี่ครับมาหน้ารถ ส่วนหน้ารถก็จะมีน็อต5ตัวนะครับตั้งแต่คอบน1 2 3 4 5ถอดออกให้หมดนะครับ2ฝั่งนะครับเหมือนกัน นี่ครับ5ตัวอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาถอดกันเลยถอดให้ไวนี่ครับน็อต2ตัว ถอดออกมา นี่ ถอดออกมาครับ2ตัว แล้วก็น็อตข้างนะครับ ออกมาเลยครับแล้วก็นี่ครับถอดเลย1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวนี่ครับถอดกองไว้ครับ ฝั่งขวาอีกนะครับ5ตัว อีกไป ปั๊บ1ตัว2ตัว3ตัว 4ตัว5ตัวโอเคครับ5ตัวเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ถอดหมด5ตัวก็ดึงออกมาเลยครับ ดึงปั๊บนี่ดึงออกมาเลยนี่ครับ สายของมันนะครับผมนี่สายของมัน นี่ เดี๋ยวมันจะมีเกลียวด้านล่างนะครับนี่ แล้วเราก็จะมาถอดไอ้เจ้านี้นะครับนี่ ไอ้เจ้าตัวนี้ถอดกาบตัวนี้นะครับ กาบตัวนี้ก็จะมีน็อตอยู่ประมาณ นี่ครับ นี่ครับน็อตคอนะครับผมนี่น็อตคอซ้าย1ตัว แล้วก็ตัวขวา1ตัวนะครับนี่ครับน็อต นะครับถอดออกไปนะครับผม นี่ครับถอดเลย นี่ ถอดโอเคครับผมก็ถอดน็อต2ตัวเรียบร้อยก็เป็นวิธีลัดนะครับผมนี่ครับเวลานะมันจะติดนะครับนี่มันติด แต่เราจะเบี่ยงตัวนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ดึงออกมาจะได้ไม่ต้องรื้อเยอะนะครับนี่ ก็เบี่ยงออกมานะครับนิดนึง นี่ครับนี่ครับ เบี่ยงนิดนึงดึงออกมาเลยครับ แล้วก็นี่ครับนี่ครับมันจะมีนี่ใช้เป็นครีมธรรมดาก็ได้นะครับหรือมีครีมล็อกก็เอาครีมล็อกก็ได้นะครับนี่ หมุนเกลียวซ้ายออกมาเลยนี่โอเคมา เราก็หมุนเกลียวซ้ายออกมาเลยนะครับ นี่ครับ ก็คลายนิดเดียวครับมันไม่แน่นนะครับนี่ มันไม่ค่อยแน่นนะครับคลายนิดเดียวแล้วก็หมุนออกมาเลยนี่ โอเคครับนี่แล้วก็ดึงออกมาเลยนี่ครับ ดึงออกมาเลยนะครับผม นี่ครับ มันก็ออกมาเลยครับแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับผม นี่ครับก็สอดสายขึ้นมานะครับ แล้วก็นี่ครับขันตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมก็ใช้เป็นครีมนะครับพอนะครับผม นี่ ขันแค่ตึงมือพอโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ นี่ ก็ก่อนที่จะประกอบเราก็จะมาเทสก่อนนะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราขันน็อตตัวนี้นะครับ ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิม นี่ครับใส่น็อตเข้าไปเลยครับ ขันน็อตแน่นเหมือนเดิมนะครับสองฝั่งนะครับผม โอเคนี่ครับ ผมเรียบร้อยนะครับแล้วก็ นี่ครับเสียบเข้าไปเลย เหมือนเดิมนะครับ ครับ เสียบเข้าไปเหมือนเดิม โอเค นี่ครับ ใส่น็อตเหมือนเดิมครับข้างหน้ามี4ตัว2ตัวซ้ายขวานะครับขันให้แน่นเลยครับผม แล้วก็ตัวล่างครับ ขวา1ตัว นะครับผมแล้วก็ซ้ายอีก1ตัวครับ โอเค ข้างหน้าเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็นี่ครับแล้วก็มาขันน็อตนี่ครับ ฝั่งละ5ตัวนะครับผม ล็อกแน่งพอตึงมือพอนะครับ นี่ครับ โอเค5ตัวนะครับแล้วก็ฝั่งขวานะครับเหมือนเดิม1 2 3 4 5โอเคครับผม ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปวิ่ง ดูนะครับเพื่อความชัวร์อีกรอบนะครับว่า ไอ้เจ้าเข็มเรือนไมล์นี้มันขึ้นไหม จะลองไปวิ่งดูอีกทีนะครับโอเค เพื่อความชัวร์นะครับจริงๆมันก็ใช้ได้แล้วแหละ ไปกันเลยครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็อันนี้เป็นแนวความรู้นะครับผมสำหรับท่าน ที่ยังทำไม่เป็นนะครับก็ลองไปทำดูนะครับหรือสำหรับท่านที่อยู่ไกลช่างนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องมือนะครับผมก็แนะนำให้ไปหาช่างนะครับผม ก็จะง่ายและไวนะครับผม แต่อันนี้สำหรับคนที่อยู่ไกลช่างหรือว่า หาช่างไม่ได้ไม่มีช่างนะครับก็ลองทำตามดูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับคนที่ทำเป็นแล้วก็ผ่านนะครับผม อันนี้สำหรับเฉพาะคนที่ยังไม่เป็นนะครับ ก็จะเป็นแนวความรู้นะครับผมสำหรับบ้านๆนะครับผม ก่อนจะลาท่านผู้ชมไปนะครับผมหรือก่อนจะลาเพื่อนๆไปก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมกดถูกใจให้ด้วยครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมอย่าขาดไม่ได้เลยนะครับผมกดติดตามช่องโอสายลุยให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิป ครั้งหน้าให้ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ จะได้เพิ่มกำลังใจให้ผมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับผม อันนี้ก็เป็นแนวความรู้นะครับผม ก็ ผิดพลาดประการใดก็ เม้นได้สอบถามได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก่อนจะจากนะครับผม ก็อันนี้เฉพาะรถ Honda นะครับผม รถ Honda Scoopy i นะครับรุ่นอื่นก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับผมสาเหตุก็จะต่างกันไปนะครับผม อาจจะไม่เหมือนกันทุกคันนะครับโอเคนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับแจ๋วครับ